เกิดอะไรขึ้น หามหม่ำจ๊กมกเข้าโรงพยาบาลด่วนหลังเล่นน้ำสงกรานต์เกิดอะไรขึ้น หามหม่ำจ๊กมกเข้าโรงพยาบาลด่วนหลังเล่นน้ำสงกรานต์ทำหลายๆคนอดเป็นไก่วงไม่ได้เพราะเมื่อค่ำคืนวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มดเอ็นดูวงคำเหลา ภรรยาตลกซุปตาหม่ำจ๊กมกได้โพสต์คลิปคะหามสามีส่งโรงพยาบาลด่วนกลางดึก พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าเล่นสงกรานต์สนุกสนานจนลื่นล้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซี่โครงหักสามซี่แอดมิดงดไปฮ่องกง ทางด้านคนบันเทิงเหเข้ามาส่องคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงมากมายอาทิแจ๊สชวนชื่นแจ็คแฟนฉัน ดีเจภูมิรัศมีแขโกบอยวูดดี้